จะถือได้ว่าเป็นการเปิดโปงปฏิบัติการ ไอ โอ ภาคจบที่จะชี้ให้เห็นถึงความเลวร้ายเปิดให้เห็นตัวบิ๊กบอสผู้สรรสร้างการทำ ไอ โอ ขึ้นมาเพื่อปกป้องสรรเสริญเพื่อการครองอำนาจให้ยาวนานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
การตอบโต้ในข่าวที่โจมตี ใส่ร้าย หวังทำลายประเทศ โดยการให้ข้อมูลที่เป็นความจริง ในขณะเดียวกันนั้น ใช้โอกาสนี้ในการด้อยค่ากลับ ทำลายความน่าเชื่อถือ การต่อต้านข่าวสารในด้านลบ โฆษณาชวนเชื่อ ปลุกระดม หลอกลวง ค้นหาและหยุดยั้งกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดตั้งบัญชีอวตารของฝ่ายตรงข้าม และดำเนินการ report การส่งเสริมในข่าวที่เป็นความดี เชิงบวกต่อสถาบัน ภารกิจต่างๆของนายกรัฐมนตรี และเรื่องดีๆระหว่างรัฐบาลกับประชาชน รวมไปถึงภารกิจของกองทัพบกในด้านต่างๆ
ผมอยากจะถามว่าปฏิบัติการเหล่านี้ภารกิจเหล่านี้ท่านภูมิใจมากใช่หรือไม่ ภูมิใจถึงขนาดว่าทำคลิปวิดีโอมาประชาสัมพันธ์ผู้บัญชาการว่านายกไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงต้องอวยการทำงานว่าลงพื้นที่แบบไหนอะไรยังไงนี่ถามอีกครั้งว่ามันธุระกงการอะไรของฝ่ายความมั่นคงคอยปล่อย hate speech แชร์ fake news คอยด้อยค่าผู้เห็นต่างทางการเมืองนี่มีการด้อยค่าว่าผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของวัคซีนเป็นแบบนู้นแบบนี้ นี่ครับ ทำงานกันอย่างตั้งอกตั้งใจ ดูเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กทั้งวันแล้วเวลาปฏิบัติงานปฏิบัติการยังไงทำงานไม่ยากครับ เป้าหมายเป็นใครเอาขึ้นโปรเจคเตอร์แล้วบอกเฮ้ยยกพลขึ้นบกนี่ตัวอย่างพาไปถล่มเพจอีสานใต้เสรี สามจุดหก ในหนังสือบอกภารกิจนี้ให้ปฏิบัติภารกิจด้านข่าวสารปฏิบัติการด้านไซเบอร์ทุกมิติเช่นการตอบโต้ข้อมูลของกลุ่มเห็นต่างทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและนำข้อมูลที่ดีมีประโยชน์มาสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนประเมินผลงานปฏิบัติการของศูนย์ข่าวสารด้านไซเบอร์ของศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศศูนย์ปฏิบัติการทัพภาคสองลงนามโดยพลโทธเนศวงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคสอง
นะไม่เป็นเอกสารจริงนะครับมีจุดพิรุธต่างๆนะครับขออนุญาตดูตามภาพนะครับ ตรงนี้ก็ได้แคปมาจากหน้าจอเมื่อวานนี้ หนังสือที่นำมาแสดงนะครับเป็นหนังสือที่ทำขึ้นในห้วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าท่านสังเกตว่าลายเซ็นของท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันนะครับในหนังสือทั้งสองฉบับนั้น ไม่เหมือนกัน ที่สำคัญคือฉบับหนึ่งเป็นลายเซ็นของอดีตแม่ทัพภาคที่สองท่านก่อน แต่ภายใต้วงเล็บลายเซ็นนั้นเป็นชื่อของแม่ทัพภาคที่สองท่านปัจจุบัน นะครับแล้วก็อีกต่อไปก็คืออดีตผู้บัญชาการกองยุทธการกองทัพภาคที่สองนะครับที่มีชื่อที่ลงนามในฉบับนี้ ซึ่งท่านนั้นได้ย้ายไปตรงตำแหน่งใหม่เมื่อหนึ่งปีเศษแล้วนะครับก็ยังมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้นะครับ ลายเซ็นของรองแม่ทัพภาคที่สองก็ไม่ตรงกับลายเซ็นของจริงนะครับ นามสกุลของท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านปัจจุบันในหนังสือก็พิมพ์ไม่ถูกต้อง ซึ่งในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นเอกสารจริงนะครับขอเป็นภาพที่สี่นะครับ เรื่องของคณะกรรมการศูนย์การสารสนเทศกองทัพภาคที่สองนะที่เขียนทั้งหมดนะครับตำแหน่งยศนะไม่ได้ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือฉบับจริงแล้วนะการเขียนนะยศกับตำแหน่งนะก็ควรจะต้องถูกต้อง และที่สำคัญคือได้ตรวจสอบหนังสือดังกล่าวแล้วนะครับเป็นหนังสือของกองทัพภาคที่สอง
ต่อไป บันทึกข้อความวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุมัติการจัดอบรมปฏิบัติการข่าวสารและปฏิบัติการด้านไซเบอร์หรือภารกิจ ไอ โอ ข้อหนึ่งฟังอันนี้ให้ชัดนะครับ เพื่อให้ปฏิบัติงานด้านข่าวสารและปฏิบัติการด้านไซเบอร์ของเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสารสนเทศหน่วยขึ้นตรงทัพภาคสองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เลขที่หนังสือที่ออกหนังสือนั้นถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นมีเลขหนังสือแค่แปดถึงเลขแปดห้าหนึ่งแต่หนังสือที่ฉบับที่มาแสดงนั้นลงเลขที่หนังสือที่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับซึ่งยังไม่ถึงในช่วงที่เวลานะครับตรงนั้นขออนุญาตเรียนว่าในส่วนนี้นะกองทัพบกในฐานะที่หน่วยได้รับความเสียหายก็ได้จะได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินการตามเหมาะสมในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปขอเรียนอีกครั้งยืนยันหนึ่งว่ากระทรวงกลาโหมหรือกรมนเองนั้นไม่ได้เคยมีนโยบายที่จะให้หน่วยต่างๆนั้นไปดำเนินการอะไรที่เป็นเรื่องของการบิดเบือนไปให้ร้ายกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดๆนะครับการดำเนินการก็คือการประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมนะครับไม่ให้เกิดความขัดแย้งครับขอบพระคุณครับ